ทำไมเนี่พี่อ้นกับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวัอ mm hmm. นี้ออนก็ซิมา,ามห้คว้าหมูแหละกระตอบคําถามพี่น้องทีเขามาเบิร์กนคลิปทีว่าออนบอกว่านําเขาเล่นง,งาน MOU mm hmm. ได้แล้ว mm hmm. นั่นเองเนาะมันกน็ต่อมาเพิ่อนกันเลยถามวาไปเหตุยูไสย์ตอนต้องไปทําบัดตรงนี้ยูไส์เนาะนําเขาแบบได้เนาะ mm hmm. ก็คือแบบว่าต้องติดต่อบริษัทที่ว่าก็จะาหาเพจบัดได้เลยนะั่นเองเนาะเนาะ ภาว่าน้ำเข่าสวงนี้มันอาจสิแพงในบัวเาฮาสิยุทธทยหรือว่ายุราวเฮาก็น้ำเข่าด้วยไปวา่าราคานี้เลยเนาะราคาที่ออนแจงบอกไปน้อเพียงเนาะก็คือสองหมื่นเก่าที่เพิ่นเพิ่นแจงออนมาแล้วเพียงเนะาะออนเข่าไปถามเพิ่นเนาะอันนี้ก็คือเข่าไปติดต่อบริษัทเพิ่นได้เลยเด้อพี่น้องเดอ้อเพิ่นมีทั้งเฟสเฟสบุ๊เบกเลยก็ไลน์แล้วเพียงเนาะเดี๋ยวออนสิเอาให้ใส่คอมเมนต์ก็ได้น้อเพีงยงเนาะอันนี้กาบูมแมนว่าออนสิ โปรโมดง่ายเพิ่นนะอะอนเคยเห็ดน้ำเพิินแหละเพิินดีเห็ดแหละกะใส่บริการถือว่าดีแล้วเองเนาะตอนนั้นออนเฮ็ดกับเพิินกะบขังไปเห็ดอยู่เว่ยงจันกะถือว่าเพิ่นดูแลดีแล้วเองเนะาะถามพูดได้ยางเห็เดที่ออนสีเอาไว้ในใต้คลิปให้เบิง่งแล้วเพนะีงเนาะแต่กระติดต่อไปไห้เลยอันนี้ก็คือว่าร้ายคนเนออะาะถามเข้ามาว่าตอนนี้เปลี่ยนมางคอนนะพี่นอก มีพาส,สปอร์ตบางคนกันย่งต่ออยู่บางคนกับบริต่อขาดไปตั้งแต่ส่วนโควิดเขาหม่มาอย่างนอกแต่ว่าตอนนี้เนาะกระทือว่ามีข่าวดีแลเน้ะพี่นอนะ้องเนาะหลังอ่าสำรับคนที่ว่าอยากเปลี่ยนพาส,สปอร์ตใหม่เปลี่ยนเหลีมใหม่บางคนก็นคิดว่าเปลี่ยนเหลียใหม่อัศสิกบเมื่อประเทศเล่าต้องมาเปลี่ยนอย่ลาวเปล่าเนาะแต่ว่านี่ก็คือข่าวดีนะนั่นเองเนาะถ้าผู้ได้อยากเปลี่ยนหรือว่าอยาก เปลี่ยนเล่มอันนี้ไม่พาสปอร์ดไม่นะนักท่องเที่ยวไม่เนาะก็คือ kind ต of um, ิด kind ต of you know? ่อบริษัท UM น like so, ี่ไ kind ด of ้เซ really ็นก really oh ันแล้วเพียงเนาะคือเพิ่นกับเหตุหาเหตุคือกันเนาะออนก็ได้สอบถามเพิ่นแล้วถ้าผู้ได้เหตุอันนี้ก็คือเปลี่ยนหัวนี่กัในราคาอยู่ที่แปดพันห้าร้อยบาทแล้วเพียงเนาะบวตองกาเปล่าเนาะเพียงเนาะเพิ่นเปลี่ยนหายเนาะแล้วกัผู้ได้เสีเหตุแรงบัานแรงงานกับบริษัท แปดพันหาอะไรกับบ้านแรงงานอีกทางหาโนเพียงเนาะถ้าผ uh huh <huh ู้ใดอยากเห็ดก็คือเขาเห็ดได้เลยเปลี่ยนได้เลยกับสำหรับมันสำหรับคนที่ว่าอยากเปลี่ยนแหละกัเคยเห็ดบัตรบัตรเบิร์ดอยังเบิร์ดตันยุหรือว่าบอดดิตรวีสานั่เพียงรองกับซามารถเปลี่ยนหัวแะไรกัตัววีสามัยนั่เพียงเนาะหรือว่าเขาสิเห็ดเปลี่ยนหัวไม้แะไรกัเห็ดบัตรแรงงานเลยนั่งเพียงเนาะ หลายคนก็คือสีดีใจว่าเออเฮาก็สามารถเปลี่ยนพัดสปอร์ตโดยบตองกับประเทศเราได้แล้วนะพี่งน้องก็คือราคานั่นแหละพี่น้องเลยราคาก็แปดพันห้าร้อยบาทเนาะเสียงออมาเด้อพี่น้องเด้ลอ่อนกรเฮ็ดน้ำเพลินมากกับสองปีเลยเนาะน้องเน เดี๋ยวนี้มันกะนเออเดี๋ยวนี้ออนกะคิดว่ามันกะสะดวกสบายเกินนะพี่เนาะอันนี้มันกะเปลี่ยนได้ในประเทศไทยนะพี่เนองบทจำเป็นต้องเดินทางกับเรื่องฮาแล้วนะพี่เนอะราคามันอาจสิสูงไปใน่แต่ว่ามันกะคุ้มเนาะบางคนบางทานเนาะ อาจสิคิดว่าเออการกลับไปเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลากักโตเนาะในส่วนนี้มันอาจสิอดใจในนี้ตเนาะอยู่ไปก่อนเนาะอเ่งเนาะถ้ามีโอกาสเข้าค่อยกับเมื่อนเนาะอย่งเนาะถาาผูได้ยังแบบว่าอยากยังมีบัตรสปอร์ตใหม่เหล่ใหม่เทาก็ไปเปลี่ยนได้เลยในตรงนี้เนาะอย่งเนาะตรงนี้กะหมต้องกับเล่าเลยเนาะอย่งเนาะลอประมาณประมาณเดือนหนึ่งเงล่ะพี่น้องเอ้ย นนั่นแหละหลังจากที่วาเฮ็ดอันนี้แล้วถา้าผู้ใดอยากเฮ็ดเป็นบัตรแรงงานเลยก็ได้เนาะแบบ MOU กะยีนเหลืองได้เลยเนาะพี่นอ้องมีเอกสารเท่าเลยก็เอกสารนายจ้างนั่นเองเนาะมื้อนี้ก็คือมาให้ความรู้เรื่องบัสเนาะพี่น้องเนาะบางคนเพิ่นเบิ่งทานเพิ่นอาจสิบ่กหูแววว่ามึงเบิ่งทานเนาะบางทานเพิ่นก็นอาจอ่านบ่ออกนะพี่น้องกัก มาฟังเนื้อพี่น้องเด้อสำหรับแรงงานลาฮอโดยตรงเนาะสำหรับ mou เพิ่นกะเปิดเฮดแล้วแต่ว่าสว่วงนี่มันอาจสิาา่ังราคาหนักในเนาะพี่น้องเนาะเพราะวา่าเพิ่นต้องนัเขาเพื่อนเปิดแบบโดยนําเขาเนาะเพราะวา่า,วา,า,วาอยู่ไทยกับราคานี้อยู่ลาวกับราคานี้อยู่เนาะราคากันยั่งนักอยู่พี่น้องสองหมื่นเก้าพันบาทแล้วกัถ้าผู้ไดเลม พาสปอร์ตเมิร์อายุเข้เาก็ต้องเปลี่ยนพาสปอร์ตใหม่อีกเนาะพี่น้องเนาะการเขาไม่เหตุอะไรยุทไทยเข้ากะเหตุให้มันถูกต้องก็บือว่าอีนังที่ว่าสะดวกสบายเนาะเพลงเนาะไปไซสเข้าอยากไปไซสไปนู่นไปนี่เข้นนเากับไปสบายสําหรับอ่อนเนาะถามาถามีบัตรถามมีบัตรมีเบอร์หรือว่ามีบัตรในงานโคบน,นุนอันนี้เนาะเวลาค่ะอยากไปเที่ยวต่างยังว่าถ้ากับไปนะพี่น้องเพราะว่าเขามีบัตรทุกอย่างเบิร์ตเนาะ เล้วกาเนเดอพี่น้องถามผู้ใดถามมาเนาะอันนี้นะคือว่าบัสเฮาเฮ็ดมาเบิดทุกอย่างแล้วเนาะถามผู้ใดอย่าเปิดบัญชี่เนาะหลายคนหลายทานบางคนกรทันนในหูเนาะกะบางถามผู้ใดผูท่านน้มีบ้านแรงงานกะสามารถเปิดได้คือกันแต่ว่าพัสดสปอร์นี่ต้องบเบิดอายุเนาะต้องต้องมีงอายุอยู่เนาะไม่ถึงเนาะ และะ้วก็ทำมื้ได้เห็ดบ้านได้งานกะใส่บ้านได้งาน<ม>ขวบ่ไปก็พัส,สปอเนาะแล้วก็ไปยืนในธนาคารที่เจ้าต้องการเปิดได้เลยพี่นอ้องเอาเอกสารทุกอย่างที่เกี่ยวก็บ้านได้งานเอาไปให้มันครบเนาะถึงจะเปิดได้เนาะเพ่งเนาะนั่นแหละง่ายๆอยู่ในประเทศไทยนะเท่าตะกี้นเนี้ยแบบว่ายังขีดยังไลายยางเนาะเปิดบันซี่ก็บวาได้มาแหลกแหลนะพี่นอ้องเปิดเหดบัตรกะ บท่านได้ได้นะเต๊ะปีหาซามน้องเพียงน,ะนาะเฮ็ดบัสกับโบได้แหกะเปิดวันซี่กับโบได้สีไปไซกับโบได้เฮ็ดงานกับยูเในบ้านน้เพียง้นงะสีออกไปกับยานตำรวจจับน้พี่นะ้นงถ้าตำรวจจับมาแหละกะเดือดร้อนทั้งนายจ้างเลยลูกจ้างน้เพียนะ้องตะกี้เฮากะอายุเองหน่อยแหละกะถ้าโดนจับมามันกันหนุ่งกันยากนเรื่องแบบว่าขามนุษย์บ่พี่งเนาะก็จะเอือดมาจังไดเนาะ เจ้าอื่นว่าขาขามนรทุนหมอคือว่าได้เอียงเยาวชนหมพี่นะาะผ้าเยาวชนเนาะอันนี้กับบมูหนั่งเพงเนาะแต่ว่าหาห้าอายุต่ำกว่าสิแปดปีเนาะสมัยตะกี้เลยพี่เนอะอ่าในหน้าก็เจ้าสีบน้ำห้าเขามาเนาะเพียงเนาะแต่ว่าบางบางคนเนาะ บอกว่าวบบางคะพี่น้องเอ้ยสำหรับอ่อนเองอ่อนกับขี่ตัวอายโยคือกันเนาะเพื่ออยากมาฮาเหตุงานอยู่ประเทศไทยกับตัวอายุว่า17 18เนาะทั้งทั้งตตัวเองกับ14 13มเองนะพี่น้องเพื่อควอมบบวา<ม>่าอยากมาทะเยอทะยานมาอยากมาหาอยากมาทำงานแบบวา<ม>่าอยากมีเงินเก็บอยากมีเงินจงกับบานซอยเลือพ่อเม่เนาะ<ม>พ่อเม่เท่ากับบมีนะแบบว่าเท้าอยากอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าอยาก ยากซอยเพื่อนน่พี่น้องแบบแว่าข่มเห็นวามูกความ,วามยาของเพื่อนแล้วเขาอยากเห็ุอยากทำอยากเหตุให้เพื่อนเห็นว่าเออลูกคนนี้กะเป็นลูกที่ดีให้ได้เนาะสีเหตุให้ได้ทุกอย่างทีพอแม่ย่งางบัวทันเอมีออนสีสันท้ามาให้น้เงเนาะเอากับสีเหลืองดูเพื่อนไปแล้วพี่เ้างเลยอพอมาคุมเหมือนเดกะผ่านมายัางกับมาไลายเนาะทั้งตอนยึดไทยแบบมีมบัรเน่ตอนมีบัรแน่เนาะอ่า ทำมาเคย mm hmm. เคยเจอจุดเวรจับอันแบบว่าสังดาวบบเนาะ mm hmm. เคยเถอหนึงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเขากะไปเผื่อ,อจะหน่ายอะไไปประกันออกมาเนาะเพียงเนาะนั่นแหละเขากะคือแบบว่าก็จะกระทำมาเขามีบัตรบอรเนาะทำมีบัตรเพิ่กนกะแจ้งให้เขาเนะ่ะไปเฮตุบัตรให้ถูกต้องตามกฎหมายที่จะเขามาอยู่ไทยแบบแรงงานเนาะเพียงเนาะเพิ่นะกะสืเฮตุบ,บัตร ออกบัตรให้เฮ้าในส่วนนั้นหนว่าเห็นบัตรยัยงไงเนาะส่วนนี้ก็คือมีบัตรเอโสยูสำหรับเพนง,งานและกับบัตเรเลื่องเนาะเออบุณยนพี่น้องบอพีทบัตรซีชมพู่เออบัตรซีชมพู่ของสหรัฐนะคือต่อได้ปีต่อปีเนาะแต่ว่า MOU ทีห้องอ่อนถืออยู่นก็คือสองปีแลวก็ต่อได้อีสองปีเป็นสี่ปีแล้วพี่น้องก,ก็ถือว่าคุมได้พี่น้อง ต่างแต่เขาเฮดมาเนี่กะสองปีหาหอดสี่ปีกะถือว่าคุ้มเพราะว่าราคาเฮดตัวนั้นกันหนึ่งมื่นแปดพันหรอยบาทเนาะรวมทั้งไปเบี่ยงจัน์มันกะประมาณราคาน,านัแหลยกะบบัตที่ได้มากก็คือวิซ่าสองปีวิซาสองปีวีซ่าทำงานสองปีแลไกะ มีอีก2ปีเนาะต่อได้อีก2ปีเนาะหลังจากเบิร์ตสองปีนี้แล้วก็ต่ออีก2ปีก็คือในราคาเท่านี้เนาะแปดพันกว่าบาทนั่นเนองเนาะเกือบเก้าพันเช่นกันเนาะนั่นแหละก็ถือว่าโอเคเนาะทั้งเพราะว่าเฮาอยู่ในประเทศไทยสี่ปีถูกต้องตามกฎหมายเนาั่นเนองเนาะเฮาก็สามารถเฮ็ดทั้งอ่าเปิดบัญชีธนาคารทำใบคับคีเฮ็ดประกัน หนูนันนี่ได้ไหลายอย่างเลยน้องพี่น้องมันกะยกระดับแรงงานได้ขึ้นมาอีกนั่นรับหนึ่งน้องพี่น้องคลิปนี้ออนกาม,มาอธิบายเรื่องบัตรเรื่องเบอร์สู้ฟังน้องพี่น้องเนาะถ่วาวพูใดยอยากเห็ุอยากท้ำกะเหตุได้เปลี่ยนได้แลว้วเด้อพี่น้องเด้อออนกามาบอกข่าวดีแค่นี้น้องพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนได้กาวเข้ามาจะไปทีสวัสดีสสดพอการไม่ไดคลิปใหม่คลิปหน้าใครจะลืมกดนไหลกดแชร์ให้ออนซาลานะ่าไม่ได้จ้าเด้อ